สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้วิวดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมานะคะ recommend เลยแต่ว่าน้ำกับเค้กที่ร้านนี้ดีมากๆค่ะ นี่เลยค่ะ แนะนำเลยมัทฉะลาเต้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ อร่อยมากๆ นี่ก็เป็นเมนูโปรดนะคะนี่ แนะนำอยากให้มาเยอะเลยค่ะ เค้กมาร์ชเมลโล่น่ากินไหมคะทุกคน แนะนำนะคะ คาเฟ่ร้านนี้ดีเลิศนะคะ มากันเยอะๆนะคะ โพสเลยดีกว่าเลิศเลิศ เออแก ตอนนี้แกยังทำประกันสังคมมาตรา 40 อยู่ปะ คือฉันอยากทำบ้างอะแกแนะนำหน่อยดิ
เฮ้ยแก เดี๋ยวเนี้ยมันสมัครง่ายหลายช่องทาง มือถือยังสมัครได้เลย
จริงปะ จะโดนหลอกเปล่า
จะหลอกไม่หลอกมาดูกัน
เอามาเนี่ยมาเนี่ย
ไหนไหนไหน
มันได้หลายช่องทางดูนะ
www.sso.go.th แอปพลิเคชัน SSO Plus Counter Service 7-Eleven ทุกสาขา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สายด่วน 1506 กด 1 เครือข่ายประกันสังคม Line @SSO ไทย สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ แอปทางลัด
อืม
เนี่ยเลือกแบบที่ถนัดได้เลย
สมัครง่ายขนาดนี้แต่ยากที่สุดคือ
จะเลือกอะไรดีอะแก ระหว่าง คุ้มครองขั้นสูงสุดดีไหมหรือว่าจะ แบบประหยัดดีอะ
ง่ายสุดเลือกสิ่งที่แกชอบนะ แล้วแกกดยืนยันได้เลยจ้าเนี่ย จบ
หุย
เห็นไหมง่ายจริง ไม่ต้องกลัวโดนหลอก สมัครวันนี้คุ้มครองครบ อุ่นใจได้ทุกวัน
หู สมัครง่ายจริงๆอะแก งั้นเดี๋ยวฉันแชร์ให้เพื่อนๆฉันต่อละกันเผื่อพวกอินฟูเขาอยากทำบ้างอะ
แต่อย่าลืมไปจ่ายทุกเดือนนะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของแก
อืม
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ประกันสังคมคุ้มครองทุกวัย ใส่ใจทุกคน